เซอร์ไพรส์ เอส กันตพงศ์หายดีแล้ว ล่าสุดไร้หนวดไร้เครา หล่อเท่ขึ้นมาก กลับมา comeback หน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี อีกครั้ง ให้แฟนคลับได้เห็นหน้าเห็นตาหายคิดถึง พระเอกหนุ่มมาดเข้ม เอส กันตพงศ์บำรุงรัก ล่าสุดนั้นในอินสตาแกรมได้โพสต์คลิปของเอส พาครอบครัวมาที่สถานีหมอชิต ให้สัมภาษณ์แฟนๆได้ยินเสียงก็ทำให้หายคิดถึง ในคลิปนี้หนุ่มเอสได้เผยว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาช่องเจ็ดอีกครั้ง หลังจากที่รักษาตัวในโรงพยาบาลนานไปหน่อย ละครเรื่องที่เล่นก็จะกลับมาออนแอร์อีกรอบ ก็ดีใจมากๆ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ส่งกำลังใจและอาหารมาให้ หวังว่าเราจะได้เจอกัน นอกจากเจอกันในละครแล้ว ก็อยากมีโอกาสได้เจอกันแบบตัวต่อตัว อยากทักทายแฟนคลับ รู้สึกดีใจมากๆที่ได้กลับมาที่ช่อง เจ็ด เอช ดี อีกครั้ง หลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไป แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์มากมาย คุณเอสแข็งแรงขึ้นมากๆเลย ดีใจค่ะ ดีใจกับพี่เอสและครอบครัวนะครับ คุณเอสแข็งแรงสดใสมากๆเลยนะครับ ดีใจที่คุณเอสหายป่วย ขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดไป พี่เอสแข็งแรงมากๆแล้ว ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะครับ ขอให้พี่เอสสุขภาพแข็งแรงครับ